liverpool ทุ่มเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร หวังปิดดิว ฟอเรียน เวียร์ตซ์ เดวิด ออนสตรีน ผู้สื่อข่าวที่น่าเชื่อถือได้จาก ดี แอตแลนติก รายงานว่า liverpool เพิ่มข้อเสนอเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร เพื่อคว้าตัว ฟอเรียน เวียร์ตซ์ เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเยอรมนีจากเลเวอร์คูเซ่น ก่อนหน้านี้หงส์แดงเคยยื่น หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร แต่ถูกปฏิเสธ แต่การเจรจายังคงดำเนินการต่อไปในทิศทางบวก โดยข้อเสนอใหม่แบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ล้านยูโร แอดออน สิบห้าจุดสาม ล้านยูโร แม้ว่าจะยังไม่ถึงราคาที่เลเวอร์คูเซ่นตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียง เพราะทางสโมสรเลเวอร์คูเซ่นไม่ต้องการเสี่ยงเสียนักเตะฟรีในปีสุดท้ายของสัญญาคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในขณะเดียวกันรายงานระบุว่าเวียร์ตซ์ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทาง liverpool เรียบร้อยแล้ว และแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายมาถิ่นแอนฟิลด์ เหลือเพียงอนุมัติขั้นตอนสุดท้ายจากทางต้นสังกัดเท่านั้น การเจรจาณตอนนี้นะครับใกล้ถึงบทสรุป liverpool อาจจะได้ตัวฟอเรียน เวียร์ตซ์ในเร็วๆนี้ ส่วนบางสื่อก็รายงานว่าฟอเรียน เวียร์ตซ์อาจจะบินมาตรวจร่างกายกับทาง liverpool ในสัปดาห์หน้า ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าดีลนี้จะจบลงอย่างไรนะครับ